พนักงานประจำมีรถแล้ว แต่ว่าอยากมีบ้านเพิ่มเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ค่ะ เราต้องมาดูว่าเงินเดือนเราเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ลบรถออกสมมติบางคนผ่อนรถที่ เจ็ดพัน เจ็ดพันแปดร้อย แปดพัน อย่างเงี้ยนะคะ สมมติเงินเดือนเรา สามหมื่น ลบรถออกก็จะเหลือ สองหมื่นสองพัน พอ สองหมื่นสองพัน เนี่ยเอาไปคูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเขาเรียกค่า ดี เอส อาร์ คือความสามารถในการกู้ของเรานะคะ เสร็จแล้วเหลือเท่าไหร่เราก็มาหารตามจำนวนอายุใช่ไหมคะ ถ้าเกิดต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยหาร ห้าพันแปดร้อย ถ้า สามสิบถึงสี่สิบ ก็คือหาร หกพัน และอายุถัดไปก็คือ หกพันห้าร้อย อย่างเงี้ยมันมีสูตรอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราหารถัวเฉลี่ยเป็นที่ประมาณ ห้าพันแปดร้อย อย่างนี้นะคะ สมมุติว่าเราเหลือเงินเดือนที่ สองหมื่นสองพัน นะคะ เราก็ไปคูณความสามารถในการที่จะกู้ของเราได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เหลือเท่าไหร่ก็มาหาร ห้าพันแปดร้อย เราก็จะได้รู้ว่าเราอ่ะสามารถที่จะกู้บ้านได้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ถ้าอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยจะกู้บ้านได้ที่ประมาณ สองจุดห้าเก้า ล้านประมาณนี้ค่ะ